วันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักกองเทศบาลเมืองมหาสารคาม และชุมชนคลัสเตอร์ที่ สาม ประกอบด้วย ชุมชนธัญญา หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังความคิดเห็น ให้คำปรึกษา และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในชุมชน รวมทั้งสามารถใช้บริการต่างๆ ของเทศบาลเมืองมหาสารคาม ณ ลานออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ศาลา เอส เอ็ม แอล ชุมชนธัญญา สี่ โดยครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่วัดนาควิชัย คลัสเตอร์ที่ หก ประกอบด้วย ชุมชนนาควิชัย หนึ่ง สอง และ สาม ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมโครงการได้ตลอดทั้งเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด